ใครบอกก๋วยจั๊บน้ำข้นพะโล้ทำยาก กดแชร์คลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะ แจกสูตรน้ำก๋วยจั๊บรสเข้มข้น ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก อยู่บ้านหรืออยู่หอก็ทำกินได้หมดค่ะ สูตรเจ๊หมูแน่นอนต้องให้เครื่องจุกๆแน่นๆอยู่แล้วนะ ใครที่ชอบทานหรืออยากลองทำ รับชมวิธีทำตามนี้เลยจ้า เตรียมวัตถุดิบกันก่อน ไส้หมูค่ะ ใส่ลงในถ้วย ใส่เกลือ ขยำเกลือให้ทั่วไส้เลยนะ จากนั้นเทน้ำส้มสายชู คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อทำความสะอาดและก็ดับกลิ่นคาวของไส้นั่นเอง เมื่อคลุกเคล้าจนทั่วแล้วเตรียมไปล้างน้ำสะอาด ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เมื่อสะอาดดีแล้วเตรียมมาลวกกันค่ะ เทน้ำเปล่าลงในหม้อ เมื่อน้ำเดือดใส่ไส้ลงไปลวกได้เลย ขั้นตอนนี้เปิดไฟอ่อนนะคะ ต้องเปิดไฟอ่อนเพื่อให้ไส้ของเราค่อยๆสุกอย่างช้าๆ จะได้เนื้อไส้ที่นุ่มไม่แข็งนะคะ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเทน้ำมันลงในหม้อ ใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีโป๊ยกั๊กอบเชยค่ะ จากนั้นผัดให้เกิดกลิ่นหอม เทน้ำสต๊อกลงไป ใส่เครื่องพะโล้ ผงพะโล้ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะ เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่ไข่ต้มลงไปเลยจ้า หมูสามชั้นค่ะ คนให้ส่วนผสมโดนน้ำพะโล้อย่างทั่วถึงนะคะ เมื่อหมูสามชั้นเริ่มสุกใส่ตับหมู ไส้ต้ม กดเบาๆให้ส่วนผสมโดนน้ำพะโล้อย่างทั่วถึง ขั้นตอนนี้ปล่อยไว้ให้สุกเลยนะ ไม่ต้องคนค่ะ จากนั้นใส่เลือดหมู เต้าหู้ทอด เครื่องแน่นๆจุกๆตามชอบเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นเราก็รอให้ส่วนผสมทั้งหมดสุกค่ะ ต้มไปสักครู่จะเกิดฟองด้านบน ค่อยๆตักออกเลยนะ น้ำพะโล้จะได้ไม่ขุ่น มีความใสน่ารับประทานนั่นเอง กลิ่นหอมมากจังหวะนี้น่าจะได้แล้วนะคะ เราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เจ๊หมูเรียงเครื่องจุกๆ ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปแล้วนะ มากน้อยตามความชอบค่ะ ราดน้ำพะโล้หอมๆเลยค่ะ ทำไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม อยากให้ลองทำทานกันดูค่ะ กดแชร์ไว้ได้เลยนะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ